วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปวัด
วัดไตรมิตรนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดไตรมิตรนะคะ เนาะอยู่วัดไตรมิตรแล้ว อันดับแรกนะคะ เรามาถ่ายรูปที่วัดไตรมิตรกันก่อน หรือมาทำบุญเอง เราจบจากวัดไตรมิตรแล้วเราก็จะไปที่วังหลังกันนะคะ ไปกินซูชิวังหลังกันค่ะ เพราะว่าเป็นอาหารเด็ดของที่นั่นนะคะ แล้วเราจะไปขึ้นเรือกันอยู่ข้างหน้านะคะ นี้เรามาซูชิวังหลังอะนะอรไทย ชิ้นละห้าบาทก็ยังมีอ่ะ มึงชิ้นละห้าบาทยังมีอ่ะ แล้วชิ้นละสิบบาทแต่ก่อน อันนี้สิบห้า เราสั่งเซ็ตร้อยเจ็ดสิบร้อยสี่สิบเก้าไปคือคุ้มมากเลยอ่ะ น่ากิน ดู น่ากินมาก ของมาครบแล้วเอามาถ่ายรูปกัน
ไป
ไปอีกสองที่หนุน
ตั้งใจ
อืมมัน กินอิ่มแล้วนะคะ เราก็จะไปซื้อของฝากให้แม่กัน
ใช่ค่ะ ดู
เราจะไปวัดพระแก้วกันนะคะ ด้วยการลงอุโมงค์ก่อนนะ แล้วค่อยไปขึ้นที่ปลายอุโมงค์นะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดพระแก้วแต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้นะ เพราะว่าเราใส่กระโปรงสั้นนะคะ เราก็เลยมาถ่ายรูปตรงนี้ ถ้ามุมตรงนี้คือสวยมากนะคน ทุกคนแล้วตอนนี้มันตอนประมาณบ่ายๆอ่ะ ถ้าถ่ายประมาณเนี้ยจะสวยมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ปากคลองตลาดนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายกันที่สะพานพุทธนะคะ อันดับแรกคือต้องไปซื้อดอกไม้ก่อนจะไปถ่าย อยู่ที่ปากคลองตลาด แต่ว่าเรามาอยู่ที่สะพานพุทธเราได้ดอกไม้ในราคาสิบบาทนะคะทุกคน เพราะว่าเราถ่ายไม่มาก แต่ก็ยังได้ แล้วเราจะถ่ายกันนะคะ เรากำลังถ่ายรูปและก็ได้รูปอย่างนี้นะคะ ทุกคน คือได้รูปก็คือเข้าใจไหมว่าเป็นวันอาทิตย์อะคนเลยเยอะ แล้วแบบเยอะมาก เรามาอีกฝั่งหนึ่งแต่อีกฝั่งเนี้ยจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ฝั่งนู้นอะจะเห็นวิวสวยมาก เพราะฝั่งเนี้ยมันจะเป็นสะพานลอยพระปกเกล้าด้วยไง ก็เลยมีสะพานข้ามไว้อยู่